อันนี้ตัดละ
ลงดิสคอร์ด เอ้ยยังไม่จั่วเลย ต้องจั่วก่อนนะ
ยังไม่ได้จั่วเหมือนกันอันนี้ลูกน้อง
อ๋อโอเค
จั่วกันได้ เปลี่ยนนะเปลี่ยนอะไรให้เสร็จก่อนได้
อืม
โว้ เปลี่ยนสองครับ โอ้โห
เออที่จริงจะบอกว่าวันนี้วันนี้เขาว่า เขาจะกลับเร็วหน่อยนะสักบ่ายสามแล้วก็เดินกลับก็ได้
ไม่
พอดี
ได้ไหน
นั้น
อีก
งานทำไม่เสร็จ
อีกชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จหมดแล้วนะ
อืมหมดละ น่าจะได้อีกตาสองตาก็กลับ
ถ้ามันยังไม่เสร็จมันก็จะยังไม่เสร็จเลย
เราต้องทำให้เสร็จ
ตอนมึงรีบอะไร สิบเก้า
เท่าไหร่ สิบเก้าโอ้โห
เริ่มก่อนนะ หลักหน่วย
กูมองไม่เห็นด้วยนะเมื่อกี้
อืม
อ่ะ เฮ้ยไม่เอา
เอาไปไหนไปไหนเด็กเอ
จัว โอเคคิดว่าไลท์ถูก
โน ไลสกิล จัวสกิลโซบาสเรียก
เรียก
พืชลงมา ผ่านเทิร์น
เอาไม่ตีเหรอ
เออตีก่อนดิ
<laughs> เอาเข้ามา
เดี๋ยวไปหนึ่งอันนั้นเท่าไหร่
เข้ามา ตัวนี้แปดครับ
ต้องโถมสิครับอ่ะได้
เอาละโอเค บักกี้
ตี
เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามอืมเข้ามา
เช็คนะ
อะไรอ่ะ
ก็จั่วขึ้นมาก็เป็นหกใช่ไหม หกแล้วก็อันนี้ไล่ทับจั่วก็เป็นเจ็ดใบ
ก็ลงมา อืม
ก็เท่ากันอันนี้เช็คนะ
อ่ะ
เช็คคิดข้อทิกเกอร์
โอเค
กำลังคิดว่า อันนี้ดีกว่าเล่นผิดดีกว่า
อืม จัวเออคือทำไมจั่วอย่างนี้วะ
บวกหมื่นไหมครับ
บักกี้ลงมาโบกหมื่นไหม
ไม่ไม่เฉพาะเรียตีแวน
กาดหมื่นห้า
ตีมิด เช็คไม่มี
ผ่านเตือนนะ
เอาแล้ว
อ่า
อันนี้มันเร็วแปลกๆนะใจเย็นก่อนดีไหมเดี๋ยวคนดูดู
รอ
เฮ้ย
ไม่ทัน
ตัวนี้ตัวนี้เงียบว่ะสไปกู
อืมไรเป็นไงเงี้ย
คอมโบไม่ขึ้น
จากนั้นเรียกลูกน้องออกมา
ลูกน้องแพลนโทเค็น
อืม ตัวนี้เมื่อเห็น มีการลงมาด้วยความสามารถ ตัวนี้ ลงสนามบวกพลังห้าพันตามจำนวนการ์ดเกรดศูนย์ บวกไปหมื่นหนึ่ง อันนี้ตีก่อนครับ
เท่าไหร่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ใช่ขอห้าพัน
<coughs> ไม่ให้ กูให้แดง
สิบห้า
เกมไวไม่นับปะเนี่ย
อ่ะสามหมื่น
เช็ค พลังไปพลังข้างสิพลังแวนมา
เอ
จัวหนึ่ง
อาเกรดสองกันเองเหรอ
ใช่โจมตี
เท่าไหร่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า เพอร์เฟกต์การ์ด
อันนี้บวกแค่ตอนลงสนามนะ
อืม
โร่
เชี่ยคิวฝั่งฝั่งนี้เขาแรงแบบสม่ำเสมอว่ะ
รอยโด ชุบ แล้วก็บวกหมื่น โช
จากกันนอต
คนละแจ็คกนอต
แรงโซ่
เอา
เออ
เปิดสามโก
แจ็คกนอตนั้นแจ็คกนอตเลย
อันนั้น
เออ
ไม่รู้
ตัวนี้ลง
อันนั้นโดตา
มาจาก
มาบวกห้าพัน
ทู
เอ่อ สักสักเกม
โดตาโดตาโดตาผมจำได้เล่นบ่อย
โชว์
คิว
โซอะไร
อ่ะตีแวน
ฮิตมีสกิล
ใช่ไหม
อืม
Perfect Guard
เช็ค คิดคอทิกเกอร์ไปเลยทั้งหมด อ่ะตีเลย
ปล่อยก็ได้นะโอมนะ
ไอตัวด้านหลังมันทำอะไรได้
ตัวด้านหลังแค่เรียกมาเฉย นี่บวกห้าพันเป็นหมื่น
เอา เอาถ้าตีเข้าอะ
ใช่
ถ้าบูทตีเข้า ปล่อยแหละ สอง damage นะ เพื่อเช็ค second check คิพลัง van
ผ่านเธอแล้ว
สแตนแอนดรอ
stand draw จี assist
อ้าว
เฉียเอ้ย
ชิบหาย
มาไหม
ตัวนี้
เข้าห้องน้ำเลยครับ
เข้า แย่แล้วดีนะที่ว่า
ชิบหายเยี่ยว
ที่ว่าแดมยังมีแค่นี้ อ่ะ
พอดีไม่ได้คอมโบอ่ะโอ้โทษทีงั้นกูจะให้ damage เยอะอยู่
ดีแล้วดีแล้ว
ตัวคอมโบไม่ขึ้นอ่ะ
อ่ะอันนี้
โอเค
อันนี้สองใบนี้ โอเค แล้วก็ได้ฟอร์ส ฟอร์สให้ข้างนี้ แล้วแล้วก็ อันนี้ skill มาลงสนาม call plant token สองใบ ตัวนี้เห็นสองใบบวกหกพัน แล้วก็จากนั้น skill van หนึ่งครั้งต่อ
อืม
turn soul blast หนึ่ง บวก ชี้สามใบบวกห้าพัน ห้าพัน
อืม
อันนี้ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ห้าพัน ชี้แพนนะ
อืม
แล้วก็อันนี้ห้าพัน อันนี้เป็นหมื่นสามหมื่นค่านี้สามหมื่น
โอเค
แวนโจมตี
เท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดเข้ามา
twin drive check
ฉันว่าต้องมีฮิวทิกเกอร์
draw trigger พลังข้างนี้จั่วหนึ่ง second check heal trigger
อยู่ไม่ได้ คิดคอทิกเกอร์
ท่านี้เหมือนเดิม
โอเค
เอา อันนี้
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวดูกันนะ อันนี้เท่าไหร่นะ หมื่นสามหมื่นสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดบวกอีกหก สามหมื่นสี่เอาอันนี้
เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นตีนี่
ไม่ ไปละ
ตีแวน
เท่าไหร่ สามหมื่นหก
สามหมื่นอันนี้ นี้สามหมื่นแปดบวกนี้เป็นสามหมื่นสี่เป็น
สาม
สี่หมื่นสี่เออ
สี่หมื่นสี่ แล้วสามหมื่นแปดบวกกันเป็นสามหมื่นสี่
กูจะลดทำไมเนี่ยลดให้ได้ด้วยนะ
ตัวนี้ได้ทิกไปเป็น ยี่สิบสามนะ
อือฮึ
โอเค อ่ะ
อ่านเทิร์นครับ ใช้คุ้มเหมือนกันใช้คุ้มเหมือนกัน
เหมือนจะมีผมคนเดียวใช่ไหมที่ใช้ไม่คุ้มเด็กมันไม่ได้บวกอลังการงานบ้านสร้างขนาดนั้น
บ้านสร้าง อันนี้ก็เป็นของผม
เดี๋ยวนะ
โก้
เดี๋ยวดิกไดเล่นเดี๋ยวดิกไดแมนเดี๋ยวเล่นไดแมน
ขอ ขอนะ
ไดแมนกูเจอใครดิ
ว่าบาสหนึ่งโซหนึ่ง
ทำไม
เปิดสามใบ
ขอหนึ่งเหรอ
ใช่คอหนึ่ง
หน้าตาดูไม่ดีเลยนะ
ต่อไปนี้ก็ได้
สีหน้าดูไม่ดีเลย
เหลือไว้ใต้กอง
อืม
ใบนี้น่าจะช่วยชีวิตฉันหรือเปล่า ไป บวกหมื่น ตีแวม
เข้ามาเลย
การไหม ไม่การด้วยเช็คหนึ่ง
เช็คดูวิทิกไม่มี
หนึ่งแดม
ชิบหายแล้วตี สิบเจ็ด
ปล่อยหมดโอมก็ยังไม่ตายอ่ะ
ปล่อยพลังแวนจวน
ตี
เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอสามหมื่นสามสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านั้น
อันนี้
สองหมื่นสามแล้ว
สองสาม ปล่อยกันแหละ ผ่านเทิร์น
ตอนเธอเลยเหรอ
สแตน แอนด์รอ
เอาแล้ววะ เหลือสองใบกูว่ามึงตายแล้วคิว
ตายดิสัตว์คอมโบไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
พอตัวนี้ สกิลลงสนามบวก พลังตามตามแทนโทเค็นจนจบเทิร์น
สี่ใบบวกกี่พันนะ
เหลือสามอ่ะอ่ะ สกิลตัวนี้เมื่อลงสนามคาราบาลหนึ่งจั่วหนึ่ง เลือกสองใบบวกห้าพัน ห้าพันห้าพันแล้วก็สกิลตัวนี้มันบวกตามแทนตามการเกรดศูนย์
โอเค
มีสามใบบวกไปหมื่นห้า สกิลตัวนี้ โซบาร์หนึ่ง บวกห้าพัน เลือกแพนโทเค็นสามใบบวกห้าพัน
นี่ว่าฉันต้องได้ฮิวสองใบแน่
บวกหมื่นบวกหมื่นก็แพนโทเค็นก็บวกหมื่น
อันนี้เป็นหมื่น
เฮ้ยเออนะหมื่นห้าพันสองใบเออ ไงต่อ
แวนโจมตี
ๆเข้ามาเลย ฮิวสองใบชนะน่ะเอ้าบอกเลย
เออเช็คมันไม่มีวันซ้ำสองหรอก
ขี้ เฮียคอมโบเน่าจัด
นาย นายไม่ได้ขายวิญญาณให้ลิงโจ๊กเกอร์นายทำไม่ได้หรอกเพื่อน
โอ้เห็นไหมใบใบต่อไปฮิวด้วย
แล้วนายก็ไม่ยอมกรีดร้อง แล้วมึงไม่ยอมกรีดร้องกับกูด้วย
มึงต้อง มึงต้องใส่ฮิวภาคเก่า
ไอสัตว์นี่แดนเซอร์นรกนั่นเหรอ
อันไหนอันที่มึงส่งให้ดูเหรอ
ไอ้เหี้ยแบบได้ฮิวแทนที่จะดีใจอ่ะ ไอ้เหี้ยกูใส่มาได้ไงวะเนี่ยจะอ้วกเลย
หน้าตาอุบาท